พ่อหม้ายลูกติดชาวโคราชก็ดวงเฮงนะครับถูกรางวัลที่ 1 2 ใบรวดรับไป 12 ล้านบาทครับ พ่อหม้ายลูกติดดวงเฮงรายนี้นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1จำนวน 2 ใบรับเงิน 12 ล้านครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 8 บ้านดอนน้ำซับตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพื่อพบกับนายมานะสำลีกลางนะครับอายุ 58 ปีเป็นพ่อหม้ายดวงเฮงเศรษฐีคนใหม่ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 เลขที่ออก 943 598 จำนวน 2 ใบเป็นเงินรางวัล 12 ล้านบาทโดยมีญาติพี่น้องที่ทราบข่าวมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก โดยนายมานะคนดวงเฮงเล่าว่าตนเองมีอาชีพเป็นชาวนาและเลี้ยงวัวส่วนภรรยานั้นได้เสียชีวิตไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วมีลูกทั้งหมด 3 คนซึ่งลูกๆก็ได้แยกย้ายกันไปมีครอบครัวปัจจุบันตนอาศัยอยู่กับลูกสาวคนกลางคือนางสาวนารีรัตน์สำลีกลางอายุ 36 ปีปกตินะครับในทุกงวดตนก็จะซื้อลอตเตอรี่เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ คู่ใจนะครับที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกงวด ซึ่งเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็คือเลข 8198 ซึ่งงวดนี้ตนก็ซื้อกับแม่ค้าลอตเตอรี่ในหมู่บ้านที่นำมาขายให้ตนอยากได้เลขท้าย 198 แต่คนขายบอกว่ามีแต่58598 นะครับตนจึงซื้อไว้ 2 ใบ เมื่อถึงเวลาออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตนก็ได้เปิดฟังทางวิทยุแต่ก็ฟังไม่ค่อยถนัดนักเพราะว่าในขณะนั้นก็มีฝนตกหนักได้ยินแค่ 598 แต่ว่าฟัง 3 ตัวหน้าไม่ชัดนะครับจึงให้น้องสาวเนี่ยเอาไปตรวจก็ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 ทั้ง 2 ใบจริงๆตนก็รู้สึกดีใจมากนะครับจึงได้ ให้ลูกสาวเนี่ยนำไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.พิมายเพื่อเป็นหลักฐาน สำหรับเงินที่ได้ก็จะนำไปใช้หนี้ธกส.และแบ่งให้ลูกทั้ง 3 คนเป็นทุนการศึกษาให้กับหลานๆด้วยนะครับแล้วก็นำไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากนี้ก็จะซื้อเรือให้กับทางชมรมกีฬาเรือพายโรงเรียนบ้านดอนเข้าตำบลชีวันอำเภอพิมายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ด้วย 1 ลำครับเพราะว่าหลานนั้นเป็นนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทยชุดแชมป์โลกเรือมังกรที่เคยเข้าร่วมแข่งขันเรือพายมังกรชิงแชมป์โลกครั้งที่ 16 เมื่อวันที่ 7-13 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาครับ